สำหรับใครนะคะที่มีความสนใจหรือมีความชอบเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์นะคะ สามารถเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าถามตอบได้ที่ไลฟ์สดรายการคนบ้าดวง ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ที่แอปแดงช่องโหราพญายักษ์ช่องนี้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถจะเข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ปุ่มไลฟ์สดตรงนี้เลยนะคะ จะมีนะคะหน้าปกเป็นหัวข้อต่างๆเลยนะคะ สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนกันยายนนะครับสำหรับพี่ประเก๋าคนลัคนาราศีมีนครับดาวอังคารที่เสวยองค์เกณฑ์กับลัคนาทำให้รายได้ดีครับแต่ในเดือนนี้ดาวมฤตยูจะโคจรถอยหลังและดาวต่างๆจะเริ่มย้ายออกจากภพอริและก็เข้าไปอยู่ในภพปัตตนิทำให้ด้านความรักดีขึ้นตามลำดับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันก่อนจะไปนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมใครมีปัญหาทุกข์ใจอยากจะให้อาจารย์ยักษ์ดูดวงฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายก็ติดตามรายการคนบ้าดวงครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปครับใครโทรติดได้ดูฟรีแน่นอนครับและตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนช่องทางการติดต่อครับจะดูดวงจะสมัครเรียนหรือจะซื้อสินค้าประจำรายการก็สามารถแอดไลน์ไปซื้อสินค้าได้ที่นะครับ Line ID @พญายักษ์มีแอดนำหน้าแล้วตามด้วยพญายักษ์ PAYAYAK ครับเรามาดูด้านจิตใจและภาพรวมของคนลัคนาราศีมีนกันก่อนละกันนะครับในช่วง ตอนนี้ดาวราหูครับโคจรทับตัวดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศแสดงว่าในช่วงนี้นะครับก็ยังมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาอยู่นะครับหรืออาจจะมีการเดินทางระยะใกล้ๆเข้ามาตลอดหรือบางดวงอาจจะมีการเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศอะไรลักษณะนั้นแต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสและอยู่กับดาวมฤตยูครับในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ต้องอะไรครับ ป่วยเข้าโรงพยาบาลหรืออยู่บ้านเฉยๆอะไรลักษณะนั้นด้วยเพราะดาวราหูเองนอกจากจะเป็นดาวต่างประเทศแล้วมันแปลว่าโดนกักบริเวณเช่นต้องพักตัวอยู่ที่บ้านหรืออยู่ในโรงพยาบาลนะครับในเดือนนี้ดาวศุกร์จะจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะถ้ารู้ดังนี้แล้วซื้อนะครับปลานะครับหรือซื้อชีวิตไปปล่อยหน่อยไปปล่อยชีวิตหน่อยจะทำให้ด้านสุขภาพร่างกายนั้นดีขึ้นครับดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังแต่ดาวเสาร์ในเดือนนี้เสวยวรโคตมะนวางเพราะฉะนั้นนะครับลาภผลเงินทองความสำเร็จยังมีเข้ามาอยู่นะครับอาจจะได้จากเพศตรงข้ามหรือนะครับคอยติดต่อเจรจาร่วมกับเพศตรงข้ามก็จะได้ดีเป็นพิเศษ ตัวดาวประจำตัวนั้นอยู่ในราศีพฤษภซึ่งอยู่กับดาวมฤตยูดาวประจำตัวนั้นเสวยตรียางเสาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายโมโหร้ายจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจเป็นอย่างมากเลยครับและในเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่ดาวจะเดินเป็นปกติแล้วนะครับเดือนตุลาคมดาวพฤหัสเองจะมีการโคจรถอยหลังและกว่าจะกลับมาเดินต้องรอถึงวาเลนไทน์ก็คือต้องรอถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีเหตุอะไรจะต้องตัดสินใจภายในเดือนกันยานี้หรือไม่ตัดสินใจอะไรเลยมีอะไรก็ทำไปนะครับจะดีที่สุดในช่วงแรกตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 19 นะครับกันยายนดาวพุธซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนั้นโคจรอยู่ในภพอริทำให้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนคนรักแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการทะเลาะกันในช่วงเวลาดังกล่าวครับและดาวศุกร์ที่โคจรเล็งลักทำให้เนื้อหอมขึ้นมานิดนึงแต่ยังไม่ควรรับใครเข้ามาอยู่ในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นวันที่ 17 กันยายนดาวอาทิตย์ครับย้ายราศีเป็นเกษตรสลับเรือนคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่นะครับคบได้ทนคบได้ยาวแต่หนึ่งในนั้นจะต้องระวังคนที่ไม่เหมาะสมคนที่ไม่คู่ควรก็จะมีเข้ามาในช่วงดังกล่าวด้วยเพราะดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริครับหลังจากนั้นความรักจะดีขึ้นอย่างชัดเจนครับในช่วงวันที่ 19 นะครับกันยายนดาวพุธย้ายราศีและได้ตำแหน่งเกษตรและได้ตำแหน่งอุดแสดงว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับนอกจากจะคบทนคบยาวคบนานเลิกยากแล้วจะเป็นคนที่มีรายได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเกี่ยวในเรื่องความรักแต่ด้านสุขภาพหลังจากวันที่ 21 ไปนะครับดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะอันนี้แหละสำหรับพี่ปลาเก๋าหรือคนลัคนาราศีมีนจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและจะศุกร์ดาวศุกร์นั้นจะอยู่อย่างนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นดูแล้วตามนี้ต้องระวังด้านสุขภาพในช่วงเดือนกันยาแล้วก็เดือนตุลาตามลำดับครับส่วนด้านการเงินอังคารนั้นจะอยู่ราศีเมถุนไปจนถึงวันที่ 19 ตุลาคมเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าด้านรายได้นั้นนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของนะครับคนลัคนาราศีมีนเดี๋ยวเรามาดูเจาะกันรายเรื่องกันเลยนะครับเอาเรื่องรายได้กันก่อนแล้วกันในเดือนนี้ถ้าใครตกงานอยู่หรือมีเหตุจะต้องต่อรองเจรจาอะไรต่างๆนะครับดาวอังคารนั้นจะทำมุมดีตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนเวลา 15.00 น.
ไปจนถึงวันที่27นะครับกันยายนเวลา 2 ทุ่มเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ถือว่ายาวนานกว่าราศีอื่นมากๆเลยถ้าจะซื้อของใหญ่ซื้อของมีราคาก็นะครับในช่วงวันที่5กันยาไม่เกิน27กันยาแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะต้องเหลือแค่วันที่5กันยาไม่เกินวันที่25กันยาเพราะวันที่26กันยาดาวมฤตยูครับ จะโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่26กันยาเวลา 2:00 นเพราะฉะนั้นเรื่องนะครับการซื้อของจะเป็นช่วงนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่5นั้นดาวอังคารนั้นเสวยเทสาตรีฤกษ์เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดจะมีเหตุเก็บตังค์ไม่อยู่ครับแต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นไปถึง25วันเลยทีเดียวครับในส่วนของดาวอังคารนั้นหลังจากวันที่5ไปดาวอังคารเสวยเทวีฤกษ์ดาวลาภะก็เสวยเทวีฤกษ์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านที่เป็นผู้ชายจะมีเพศตรงข้ามคอยสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องการขายเรื่องรายได้ดีเป็นพิเศษอาจจะได้ลาภผลเงินทองของขวัญจากเพศตรงข้ามหรืออะไรลักษณะนั้นนะครับส่วนท่านที่เป็นสุภาพสตรีก็จะมีรายได้จากสุภาพบุรุษหรือผู้ชายเอาของมาให้หรือนะครับชี้ช่องรวยอะไรต่างๆลักษณะนั้นลักษณะงานในช่วงนี้ถ้าใครรอขายรถขายบ้านอยู่ก็จะมีเกณฑ์ขายรถขายบ้านได้ในช่วงนี้หรือจะซื้อรถซื้อบ้านก็สามารถทำได้แต่ดาวพุธเองจะเสวยมหัทโนฤกษ์หลังจากวันที่10กันยายนเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องกู้รถกู้บ้านก็ให้เลยวันที่10กันยายนไปก่อนครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่17อาทิตย์กับพุธเป็นเกษตรสลับเรือนวันที่19ดาว นะครับพุธนะครับเสวยตำแหน่งเกษตรแล้วก็ตำแหน่งอุดเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าช่วงนี้นอกจากจะมีเกณฑ์ได้เงินแล้วอาจจะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจด้วยนะครับแล้วก็ที่มาของรายได้นะครับอาจจะมาจากการขายบ้านขายรถหรือกงสีนะครับที่บ้านอาจจะขายอสังหาริมทรัพย์ได้แล้วก็ท่านก็ได้ส่วนแบ่งในช่วงนี้ด้วยอะไรลักษณะนั้นหรือบางทีอาจจะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่1วันที่16จนถึงวันที่1ตุลาคนลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคแบบไม่คาดฝันหรือมีเกณฑ์ถูกหวยนั่นเองนะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อเลขบ้านเลขรถหรือนะครับมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ไปพักที่ไหนก็ซื้อเลขบ้านเลขห้องตรงนั้นก็ได้นะครับดูแล้วดีมากๆเลยครับแต่หลังจากวันที่25กันยายนตัวดาวอังคารเองจะเสวยตรียางเสาไม่ควรซื้อของมีราคา ไม่ควรซื้อของใหญ่ไม่ควรซื้อของแพงครับแล้วเดี๋ยวช่วงเดือนตุลาค่อยไปว่ากันอีกทีนึงอังคารก็จะได้วรโคตมะนวางในราศีเมถุนแล้วก็ย้ายราศีก็ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรอาจารย์แนะนำให้เก็บเงินไว้หน่อยนะครับสำหรับดาวการเงินของคนลัคนาราศีมีนนั้นจะมีเกณฑ์ถอยหลังในช่วงวันที่1ธันวาคมครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้นะครับส่วนด้านลูกน้อง ถ้าจะรับเข้ามานะครับอาจารย์มองว่าช่วงที่ไม่ควรรับนะครับช่วงที่ไม่ควรรับก็คือตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่4กันยายนเวลา 7 โมงเช้าครับอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่6เวลา 1 ทุ่มจนถึงวันที่ 9 เวลา 6 โมงเช้าและอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ 13 กันยาเวลา 5 ทุ่มไปจนถึงวันที่ 18 กันยาเวลา 7 โมงเช้าแล้วก็ช่วงสุดท้ายครับวันที่ 22 กันยาเวลาเที่ยงไปจนถึงวันที่ 24 กันยาเวลา 16.00 น.ที่อาจารย์พูดมาห้ามรับลูกน้องในช่วงนั้นละกันครับอ่ะต่อมาครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บครับปรากฏว่าดาวอุบัติเหตุนั้นคือดาวมฤตยูและดาวเกตตอนนี้ดาวเกตอยู่ในเรือนพฤหัสดาวพฤหัสก็อยู่กับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คนลัคนาราศีมีนมีการเจ็บตัวเกิดประสบอุบัติเหตุแล้วอาจจะไปถึงผ่าตัดหรือฉายรังสีด้วยกันเรื่องทำศัลยกรรมความงามไม่แนะนำครับให้ระวังอุบัติเหตุเป็นพิเศษในช่วงแรกดาวศุกร์เองนะครับเสวยตำแหน่งนิดนิดแปลว่าไม่หนักหนาสาหัสแต่นะครับด้วยความที่ดาวศุกร์นั้นนะครับจะเสวยตรียังเสาช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าในช่วงวันที่ 4 เวลา 2 ทุ่มจนถึงวันที่ 12 เวลา 19.00 น.ถ้ามีเรื่องเจ็บตัวหรือต้องผ่าตัดหรือต้องรักษาก็อย่าไปในช่วงนั้นเพราะตัวเองดาวศุกร์เองจะเสวยตรียางเสาครับ หลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์นะครับก็จะมีดาวอาทิตย์ย้ายมาในช่วงวันที่ 17 นะครับกันยายนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องระวังทั้งเรื่องท้องเรื่องกระดูกสันหลังแล้วก็ระบบขับถ่ายครับหลังจากนั้นวันที่ 19 ครับ ดาวพุธย้ายราศีให้ระวังคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแล้วก็ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับหลังจากนั้นเป็นจุดที่จะต้องระวังที่สุดคือดาวศุกร์เข้าบ้านตัวเองแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะให้ระวังโรคเก่ากำเริบหรือนะครับอวัยวะที่เรามักเจ็บตัวเช่นบางคนเจ็บแต่ขาขวา เวลามีปัญหาเจ็บตัวอะไรก็เจ็บแต่ขาขวาก็ให้ระวังขาขวาหรือบางคนมักเจ็บแต่แขนซ้ายแขนซ้ายเดาะแขนซ้ายหักแขนซ้ายมีผ่าตัดก็ให้ระวังในเรื่องแขนซ้ายนะครับเพราะนั้นเราเจ็บป่วยอะไรตรงไหนก็ให้ระวังตรงนั้นเป็นพิเศษนะครับและดาวมรณะพอเข้าบ้านตัวเองตรงนี้คนลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและดาวศุกร์เองจะอยู่แบบนี้จนถึงวันที่16 ตุลาคมเท่ากับว่าดอกจันไว้เลยนะครับวันที่ 21 กันยาจนถึง 16 ตุลาคนลัคนาราศีมีนจะต้องระวังเรื่องสุขภาพมากที่สุดและนะครับช่วงที่จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศหรือว่าเวลาเป็นจะเป็นหนักคือวันที่ 29 กันยาไปจนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยอันนี้ดาวศุกร์เข้าตรียางเสาและติดพิษครุฑเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะครับเท่ากับเรื่องเงินไม่น่าเป็นห่วงแต่เรื่องสุขภาพนั้นอาจจะต้องระวังทั้งเดือนเลยและ ให้ระวังไม่ไปที่ลำบากลำบากไม่ไปที่กันดารกันดารอาจารย์บอกหลายคลิปแล้วนะครับตอนอัดอยู่นี่ภาคเหนือก็น้ำท่วมมีดินถล่มมีสะพานขาดอะไรก็อาจารย์ก็แจ้งให้ทราบแล้วเพราะนั้นให้ระวังนะครับด้วยความที่ดาวนั้นเสวยตรียังเสาท่านจะมั่นใจหรือมีความคิดประหลาดประหลาดแปลกๆมันคงไม่เกิดมันคงไม่โดนเดี๋ยวเวลาโดนแล้วค่อยมาบอกอาจารย์แล้วกันนะครับแต่ว่าอาจารย์ว่าคนลัคนาราศีมีนไม่ดีเลยครับถ้าเป็นไปได้นะครับไปที่น้ำตื้นๆไปที่น้ำไม่ท่วมไปที่ฝนตกไม่หนักไปเดินห้างไปเดินตลาดอะไรลักษณะนั้นจะดีเป็นพิเศษไม่แนะนำให้ไปที่กันดารกันดารลำบากลำบากนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับดาวการงานเองเป็นดาวเดียวกับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสปรากฏว่าดาวพฤหัสนั้นเสวยตรียังเสาและเสวยเทสาตรีฤกษ์เพราะฉะนั้นใครมีงานอยู่ทำไปไม่ต้องไปย้ายงานไม่ต้องไปเปลี่ยนงานหลังจากวันที่ 26 กันยาเป็นต้นไปดาวมฤตยูจะโคจรถอยหลังงานท่านจะติดขัดล่าช้ามีปัญหาแล้วก็ทำให้ท่านอารมณ์เสียแต่ไอ้เกณฑ์โดนไล่ออกโดนย้ายงานยังไม่มีสำหรับตัวท่านนะ เพียงแต่ว่าเรื่องงานมันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะส่วนใครที่นะครับตกงานอยู่หางานนะครับงานจะเป็นด้านการวางแผนการเจรจาการติดต่อมุมของการได้งานยังมีอยู่แต่อาจจะเป็นการจ้างงานระยะสั้นเพ่นทำงานเป็นจ็อบหรือเป็นลูกจ้างชั่วคราวยังไม่ได้บรรจุงานจะค่อนข้างที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบงานไม่ตรงปกหรืออาจจะงานหนักงาน hardcore มีอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนรายได้ถ้าจะคุยเกี่ยวเรื่องเงินเดือนจริงๆอาจารย์แนะนำว่าให้เป็นในช่วงวันที่5กันยาไปแล้วและไม่เกินวันที่25กันยาในช่วงนี้สามารถต่อรองเจรจา เรื่องเงินได้นะครับแล้วก็ลักษณะงานนอกจากจะเป็นงานหนักและอาจจะเป็นงานด้านอสังหาริมทรัพย์หรือการพูดการสอนการให้ความรู้ก็สามารถทำได้ส่วนใครค้าขายอยู่นะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่10อาจจะต้องจัดโปรโมชั่นหน่อยหลังจากวันที่10ไปให้เน้นลูกค้าสอบถามเป็นที่ปรึกษาแก้ปัญหาหลังจากวันที่19ไปจะได้ลูกค้าประจำลูกค้าในเดือนนี้ไม่ว่าจะเข้ามาในช่วงไหนจะเป็นลูกค้าที่มีเงินเพราะนั้นนะครับอัดโปรโมชั่นอัดสินค้าอัด product ให้ได้เต็มที่เพียงแต่ต้องตอบโจทย์ในตัวของลูกค้าเช่นลูกค้ามีปัญหาเรื่องกอไก่เราตอบปัญหาเรื่องกอไก่ได้เราก็สามารถขายได้ทั้งล็อตเลยนะครับในเดือนนี้ไม่ต้องเขียมครับลูกค้าค่อนข้างมีเงินครับส่วนการรับลูกน้องอาจารย์บอกไปแล้วส่วนการเริ่มงานใหม่ย้ายงานไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงยิ่งลาออกมาเปิดธุรกิจยิ่งไม่แนะนำนะครับดาวไม่ค่อยดีแล้วก็กว่าดาวจะดีนะต้องรออีกหลายเพลาเลยครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานครับมาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเรื่องความรักยังไงอาจารย์ฝากไว้ด้วยนะครับสินค้าประจำรายการโหราพญายักษ์นะครับซื้อไปอาจารย์การันตีว่าหอมสดชื่นชื่นใจแน่นอนครับที่ Line แอดพญายักษ์นะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย PAYAYAK ครับอ่ะทีนี้ เรามาดูเรื่องความรักกันนะครับในช่วงแรกดาวศุกร์โคจรเข้ามาเล็งลักครับเท่ากับว่าในช่วงนี้ท่านจะมีความคิดอยากมีความรักคิดอยากมีแฟนมากเป็นพิเศษแต่ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่10นั้นดาวพุธนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่แนะนำให้รับใครเข้ามาในช่วงวันที่1จนถึงวันที่10ถ้ารับเข้ามาจะเป็นคนที่คบแล้วท่านอาจจะเสียเปรียบไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอาจจะเขาอาจจะไม่ได้เอาเปรียบเรื่องเงินก็ได้อาจจะเอาเปรียบเรื่องความรักอาจจะเอาเปรียบเรื่องความเห็นแก่ตัวอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้น1-10อย่าเริ่มอย่าเพิ่งรับใครเข้ามาแล้วก็ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะไปรักคนที่ไม่ควรรักเพราะดาวเสาร์เองก็เล็งกับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธครับหลังจากวันที่10ไปดาวพุธเสวยมหัทธโนฤกษ์การคบกันจะมีปัญหามีอุปสรรคแต่เป็นรักที่ไม่เอาเปรียบนะครับ หลังจากนั้นวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายราศีดาวอาทิตย์ย้ายเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะนั้นใครที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่คบได้ทนคบได้ยาวคบได้นาน แต่เนื่องจากดาวพุธเองมันอยู่ในภพอริแสดงว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับท่านเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยหลังจากนั้นจะเริ่มดีครับคือวันที่19เป็นต้นไป ใครก็ได้ที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีข้อดีคือเป็นคนที่รายได้ดีอย่างน้อยคนที่รายได้ดีก็จะไม่เอาเปรียบเกี่ยวกับด้านการเงินการทองของท่านและดาวนั้นได้ทั้งเกษตรได้ตั้งอุดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นไปได้สูงที่จะคบทนคบยาวคบนานเลิกยากเป็นคนที่คิดใหญ่ทำใหญ่เอาแต่ใจตัวเองหาเงินเก่งแล้วก็รายได้ค่อนข้างดีครับอาจจะเจอจากการไปเที่ยวต่างถิ่นต่างประเทศหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดเป็นคนไกลบ้านท่านอะไรลักษณะนั้นมุมดาวแบบนี้อาจารย์ว่าท่านแหละจะเป็นคนที่เอาเปรียบเขาเพราะว่าคนที่เข้ามามันเยอะเหลือเกินทั้งอ่อนกว่าแก่กว่าเด็กกว่าคนมีฐานะอะไรลักษณะนั้นแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 21 กันยาดาวศุกร์ย้ายราศีก็นะครับได้คนที่โอเคอีกเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าหลังจาก 29 กันยาเป็นต้นไปอย่ารับเข้ามานะครับ 1 ดาวศุกร์เสวยฤกษ์ไม่ดี 2 มฤตยูโคจรถอยหลังนะครับแล้วก็ 3 ดาวอังคารเสวยฤกษ์ไม่ดีครับจะได้คนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนโสดครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วในช่วงแรกดาวพุธยังโดนดาวเสาร์เล็งอยู่หลังจากนั้นดาวพุธย้ายก็ยังโดนดาวราหูเล็งต่อเพราะฉะนั้นด้านความรักถ้าจะเอาดีจริงๆนะครับต้องรอให้เลยวันที่ 6 ตุลาไปก่อนตัวดาวพุธจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะแต่ไม่โดนทั้งเสาและราหูเล็งและพุธจะย้ายออกจากภพมรณะในวันที่ 24 ตุลาคมเพราะฉะนั้นด้านความรักถ้าจะเอาแบบ stable นิ่งๆเลยก็รอหลัง 24 ตุลาในช่วงนะครับเดือนนี้เดือนกันยายังมีเหตุไม่ค่อยดีเกี่ยวกับด้านความรักอยู่เพราะฉะนั้นระวังเรื่องการทะเลาะกันนะครับจะบอกว่ามุมเลิกกันไม่มีก็คงไม่ได้เพราะโดนเสาเลงโดนดาวราหูเลงเพราะฉะนั้นก็จะหนักหน่วงหน่อยแต่ข้อดีคือแฟนท่านในช่วงเดือนนี้หาเงินค่อนข้างเก่งมีรายได้ค่อนข้างดีให้ระวังเรื่องมือที่3ทั้งตัวท่านและแฟนของท่านด้วยแล้วกันครับส่วนด้านสุขภาพและอุบัติเหตุในช่วงวันที่1จนถึงวันที่19ระวังสุขภาพเป็นพิเศษครับหลังจากวันที่19เป็นต้นไปให้ระวังอย่างเรื่องภูมิแพ้อากาศส่วนเรื่องการเงินการงานไม่น่ามีปัญหาครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีมีนฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจซื้อสินค้าอาจารย์ยักษ์ด้วยแล้วกันสวัสดี